หนึ่ง นับ1ถึง10นับ1ถึง10
คืออย่าง
เอาให้เวลาเลือกเอาแล้วแล้ว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
นี่ได้ปะ
หก
ฮะ
เจ็ด แปด
นี่
เก้า
เอาเร็ว
10ได้ยัง
เอาเร็ว สองอันนี่
สองอันนี่
สองอันนั่นแหละ
ดิวอยากเอาหยังไปฝากแม่
อ๋อ เอา ขนมปัง
เอาเร็วๆ
เว้ย
เร็ว
เอา กระโดดยิบกระโดด
เอา
ยิบ
เอาได้ไปให้ยายนนท์นำ
อันนึงไปให้ยายนูน แซ่บแซ่บนี่
อะไรให้นาทักนำ
อันนี้
อ่ะไปจ่ายตังค์